เรียนกับผมเนี่ยไปทั่วโลกนะ มาดูบทที่หนึ่งนิดนึงหัวข้อยังไม่ได้เรียนนะแต่ให้ดูว่ามันเป็นเรื่องอะไรนักศึกษาจดชื่อไว้แล้วเดี๋ยวนักศึกษาต้องบทที่หนึ่งเนี่ยผมจะสอนเรื่องเกี่ยวกับความรู้เบื้องต้นของพฤติกรรมองค์การ คนเนี่ยในกลุ่มคนทั่วไปมีอยู่ 3 กลุ่ม คือบุคคลเดี่ยวๆกับ 2 พฤติกรรมเข้ากลุ่มกับ 3 พฤติกรรมองค์การ คือเวลาคนเดี่ยวๆพฤติกรรมก็อีกแบบหนึ่งเวลาเข้ากลุ่มก็เป็นพฤติกรรมอีกแบบหนึ่งเวลาเข้าไปอยู่ในองค์การพฤติกรรมองค์การก็เป็นอีกแบบหนึ่งกลุ่มของคนพฤติกรรมมันมีอยู่ 3 กลุ่ม บุคคลเดี่ยวๆคุณสังเกตไหมเวลาคุณอยู่เดี่ยวๆพฤติกรรมคุณเป็นอีกแบบนึงแต่เวลาคุณเข้ากลุ่มกับเพื่อนเนี่ยพฤติกรรมมันอีกแบบเหิมกล้ามันมีความมั่นใจแต่เข้าไปอยู่ในองค์กรพฤติกรรมก็จะเปลี่ยนอีกแบบต้องไปตามนโยบายนี้เราจะเรียนเรื่องพฤติกรรมของคนใน 3 กลุ่มนี้นะในบทที่ 1 ในบทที่ 2 เราจะเรียนเรื่องของ Long Life Learning Organization การเรียนรู้ตลอดชีวิต หรือการเรียนรู้ตลอดเวลา เรื่องของการเรียนรู้การรับรู้คนเนี่ยมีไม่เท่ากัน บางคน IQ ดี EQ แย่ IQ ความฉลาด EQ คือเรื่องอารมณ์สำคัญมากบทเนี้ยการเรียนรู้ไม่ใช่เรียนรู้เฉพาะในห้องเรียนนะเรียนรู้ได้ทุกที่ ทุกห้องเป็นครูทุกที่เป็นอาจารย์เรา การเรียนรู้เนี่ยเขาเรียกว่าเรียนรู้ Long Life Learning Organization การเรียนรู้ตลอดชีวิตบทนี้เดี๋ยวจะสอนเรื่องนี้เขาถึงบอกว่าทักษะการรับรู้คนไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นสำคัญไม่มีสติไม่มีสมาธิในการรับรู้เนี่ยจะสอนเรื่องบทสมาธิคนมีไม่เท่ากันทำไมบางคนถึงย้ำคิดย้ำทำไม่มีสมาธิไม่มีสติ สติไม่มาปัญญาไม่เกิดนี่เดี๋ยวเราจะเรียนเรื่องนี้บทนี้จะสำคัญนะบทนี้เป็นบทที่เป็นพื้นฐานของพฤติกรรมคนเลย การรับรู้การเรียนรู้ ไม่ว่าจะ IQ EQ หรือเราจะพูดถึง IQ EQ IQ บางคนฉลาดแต่ EQ แย่มาก อารมณ์ไม่ดี บางคน IQ ไม่ดีแต่อารมณ์ดี EQ บางคนไม่ประสบความสำเร็จฉลาดมากเก่งมาก แต่ EQ ไม่ดี อารมณ์ไม่ดี ไม่มีกาลเทศะไม่มีสัมมาคารวะ ไม่มีความรับผิดชอบสามอย่างนี้ไปอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้ ความรับผิดชอบ กาลเทศะสัมมาคารวะบทที่สามอันนี้ก็สำคัญ อันนี้เรื่องค่านิยม ค่านิยมกับทัศนคติทำไมสีกากอฟถึงชอบแต่ผ้าเหลือง เพราะว่าเขามีค่านิยม ทัศนคติก็ชอบ ผ้าเหลืองมีตังค์มีเงิน คนอายุมากประสบการณ์น้อย หลอกง่าย และทัศนคติของคนน่ะมีไม่เท่ากัน ชอบไม่ชอบ คุณสังเกตไหมทำไมเด็กๆทำไมเราเกลียดคณิตศาสตร์แล้วเกลียดภาษาอังกฤษ เพราะเรามีทัศนคติที่ไม่ดีว่ามันยากพอขึ้นต้นยังไม่ทันเรียนเลยบอกยากนะมันจึงทำให้ทัศนคติ attitude ทำไมสีกากอฟชอบคนเสียงเพราะ เพราะเขาผูกพันกับเด็กๆแล้วเขาตอนเขาวัยรุ่น 17 18เขาไปได้แฟนคนแรกเป็นนักดนตรีอายุ 30 กว่าเสียงเพราะ แล้วเขาก็ฟังพระที่เทศเสียงเพราะๆทำให้เขามีค่านิยมแบบนี้ บ้านเขามีพระติดวอลเปเปอร์เต็มไปหมดเลย นี่คือทัศนคติที่เขาผูกพันกับผ้าเหลืองบทนี้จะเป็นเรื่องค่านิยมกับทัศนคติ จุดนี้แหละครับเป็นจุดเริ่มต้นของคนที่จะมีพฤติกรรมชอบไม่ชอบ